สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของแพมนะคะ channel Pammie E นะคะ วันนี้นะคะแพมจะมากับเทปนะคะที่ได้รับการนะคะ เรียกร้องนะคะจากเพื่อนๆนะคะมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือการเปิดกรุนะคะกระเป๋าของแพมซึ่งนะคะคอลเลกชันของแพมเนี่ยไม่ได้มีเยอะแยะมากมายอะไรเลยนะถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะได้ติดตามบรรดายูทูบเบอร์ท่านอื่นนะคะ หลายๆท่านนะคะมีเยอะมากนะคะมีเยอะกว่าแพมมากมายนักนะคะ ของแพมนี้เรียกว่าเทียบไม่ได้เลย แต่ว่าแพมก็มีความรู้สึกภูมิใจนะคะ แล้วก็ดีใจนะคะกับทุกๆนะคะใบ เพราะแต่ละใบกว่าจะได้มาเนี่ยนะคะแพมก็ต้องเก็บเงินนานมากนะคะทำงานนะคะ แล้วก็หาข้อมูลนะคะว่ามันเหมาะกับเราจริง ๆ หรือเปล่านะคะวันนี้นะคะแพมก็จะมีกระเป๋าทั้งหมดนะคะ มาให้ดูกันทั้งหมด 16 ใบด้วยกันนะคะ แล้วแพมก็จะแบ่งเป็น ในแต่ละแบรนด์นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่สับสนเนาะเวลายกไปยกมานะคะ แล้วก็อาจจะพูดถึงนะคะ detail เนี่ยไม่ได้เยอะมากมายนัก เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะยาวมากๆนะคะ ถ้าพูด detail นะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกระเป๋าที่แพมจะเอามารวมกันในวันนี้เนี่ยแพมก็ได้ทำนะคะรีวิวนะคะ แยกต่างหากเอาไว้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนะคะ ไปลองค้นหาดูได้ในchannel ของแพมนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มนะคะ โชว์กระเป๋ากันนะคะ แพมก็ขอฝากเพื่อนๆไว้นะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ เข้ามาเจอแพมและยังไม่ได้ subscribe channel ของแพมนะคะ ก็ฝาก subscribe channel ของแพมให้ด้วยนะก็เพื่อไม่ให้เป็นการเยิ่นยาวไปกว่านี้นะคะ เราก็ไปดูกระเป๋านะคะ แบรนด์แรกกันเลยนะคะ ซึ่งแบรนด์แรกนะคะ นั่นคือ LV นะคะ หรือหลุยส์วิกตองนั่นเองค่ะ แล้วใบแรกนะคะ นั่นก็คือนะคะหลุยส์วิกตองนะคะ Neverfull นะคะในไซส์ PM นะใบนี้นะคะก็เป็นกระเป๋านะคะHigh End นะคะใบแรกเลยนะคะในชีวิตของแพมนะคะ ที่แพมซื้อนะคะ น่าจะประมาณปีสัก 2009 หรือ 2010 นะคะ นั่นเป็นครั้งแรกนะคะ ที่แพมมีกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ถ้าเราเริ่มคิดนะคะ ที่จะบอกว่ามีกระเป๋าแบรนด์เนมสักใบหนึ่งเนี่ยแพมคิดว่าทุกคนคงจะต้องคิดถึงหลุยส์วิตตองนะคะ แล้วแพมคิดว่า Neverfull เนี่ยเป็นกระเป๋านะคะที่เรานะคะควรจะซื้อเป็นใบแรกๆ หรือกระเป๋าที่เราคิดว่าถ้าเราจะเริ่มนะคะสะสมหรือ invest นะคะในกระเป๋าในแบรนด์ High End นะคะสักแบรนด์หนึ่งนะคะ ซึ่งกระเป๋าใบนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นใบแรกของแพมเนาะแล้วแพมก็อยู่มายาวนานนะคะ จนถึงตอนนี้นะคะในคอลเลกชันของแพมนะคะ และเป็นกระเป๋าที่ช่วงนี้แพมใช้บ่อยที่สุดเลยนะคะ ก็ไม่น่าแปลกใจเนาะเพราะว่าพอเป็นคุณแม่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีของเยอะมากกระเป๋าใบนี้นะคะ มีน้ำหนักที่เบามากนะคะ แล้วก็ใช้ได้ในทุกๆโอกาสนะคะ คือจุของด้วยใส่ของไปเยอะๆก็ยังไม่หนักเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่น้ำหนักกระเป๋ามันเบาอยู่แล้วเนาะแล้วก็ด้วยความที่เป็นคุณแม่เนี่ยแพมก็ใส่นู่นใส่นี่นะคะ คือมีของให้ carry อยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะกระเป๋าใบนี้นะคะเป็นใบที่แพมได้ใช้บ่อยมากๆและบ่อยที่สุดนะคะ ถัดมานะคะยังอยู่ที่หลุยส์วิตตองเนาะใบนี้นะคะก็คือ Mini Lock Me Backpack นะคะ ซึ่งใบนี้นะคะแพมได้มาตอนที่แพมไปเที่ยวนะคะที่ต่างรัฐนะคะที่ซานดิเอโกนะคะ ก็ ก็คือไปเดินเล่นเฉยๆนะคะ ไปเดินช้อปปิ้งเนาะแล้วก็เข้าไปที่หลุยส์วิตตองนะคะ ตอนนั้นแพมไปหากระเป๋าอีกใบหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะเป็นใบถัดไปเนาะเดี๋ยวแพมจะมาโชว์นะคะ ซึ่งก็ไปเจอใบนี้พอดีเห็นครั้งแรกนะคะแพมก็รู้สึกว่าเอ้ยกระเป๋าใบนี้น่ารักมากแล้วมันก็เป็นหนังนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วมันก็เป็น gold hardware ซึ่งตัดกันมากๆ แล้วแพมก็ไม่ค่อยจะได้เห็น คนถือสักเท่าไหร่แพมก็รู้สึกว่าเออมันแปลกตาดีนะ และที่สำคัญสำหรับกระเป๋าใบนี้คือมันสามารถถือได้ถึง 3 แบบนะคะ ก็คือถือแบบถอดสายออกได้นะคะ เป็นแบบนี้เป็นแบบว่า top handle ข้างบนเนาะแล้วก็รวมถึงนะคะมันสามารถนะคะที่จะ cross body ได้แล้วก็ทำเป็น backpack นะคะ คือ cross body ทั้งตัวได้ หรือว่า backpack ข้างหลังได้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแพมก็เอ้ยมันแปลกมันเก๋ดีนะคะ ก็เลยชอบนะคะ บวกกับนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ดูใกล้ๆนะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะ มันหนังเขาสวยงามมากนะคะ แล้วมันตัดกันมากๆนะคะกับ Gold Hardware นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็มีน้ำหนักเบาเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ด้วยสีของมันนะคะ ก็ใช้ง่ายในหลากหลายโอกาสนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ใช้บ่อยสักเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นเนาะกระเป๋าก็เล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะคะ อาจจะไม่ได้ค่อยได้ใช้บ่อยนะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นกระเป๋าที่อาจชอบนะคะ แล้วก็ยังอยู่ใน collection ของแพมนะคะ กระเป๋าใบถัดไปนะคะ นั่นก็คือใบนี้ค่ะ Louis Vuitton นะคะ Toiletry นะคะ 19เซนติเมตรนะคะสำหรับกระเป๋าแบบนี้นะคะ ที่แพมเห็นเนี่ยเขาก็จะทำในมีมา ไซส์นะคะ มี 15เซนติเมตรนะคะ มี 19เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ 26เซนติเมตรนะคะ ซึ่งใหญ่กว่านี้นิดนึง กระเป๋าใบนี้นะคะ ซื้อพร้อมกันนะคะที่ซานดิเอโกนะคะ กับ mini backpack นะคะ ใบที่แพมโชว์ไปเมื่อกี้นี้นะคะ จริงๆแล้วแพมตั้งใจที่จะไปหาใบนี้นะคะ เพราะว่าแพมเนี่ยมองหามานานแล้ว แล้วก็ในเว็บไซต์เนี่ยมันโซเอาตลอดเลย คือหาของไม่ได้สักทีเลย แล้วก็วันนั้นคือไปเดินแล้วไปเจอนะคะ ไปถามเขาว่าเขามีใบนี้ไหมนะคะ ซึ่งนะคะในร้านตอนนั้นเนี่ยมีทั้งไซส์ 26 เซนติเมตรแล้วก็มีทั้งไซส์ 19 เซนติเมตรด้วย แต่ว่าแพมลองถือไซส์ 26 เซนติเมตรแล้วมันดูแบบใหญ่ไปนิดนึงแพมรู้สึกว่าเฮ้ยเออเราอยากได้เล็กกว่านั้นนะคะแพมก็เลยตัดสินใจนะคะ เอาใบ 19 เซนติเมตรมาซึ่งมีความน่ารักมากนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะใบนี้นะคะหลายๆหลาย ๆ คนนะคะ ก็อาจจะเอาไปใส่แบบเครื่องสำอางหรือว่าอะไรแบบนั้นแต่สำหรับแพมแล้วนะคะ แพมชอบที่จะถือแบบคลัชมากกว่านะคะ ก็ลาย monogram อย่างที่เห็นนะคะ เป็น canvas นะคะ แต่ว่าด้วยขนาดของมันนะคะ มันก็ถือแบบเก๋ๆพอดีเลยนะคะ ถ้าเกิดเราแต่งตัวออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย ถือเป็นคลัชอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเรียกว่าใช้งานได้นะคะ ซึ่งข้างในก็จะมีแค่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกระเป๋าเดียวแบบเดียวเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าค่อนข้างหายาก เวลาที่แพมเจอนะคะ แพมก็เลยต้องรีบซื้อมานะคะ ก็เลยได้ใบนี้มานะคะ จากทริปที่ไปเที่ยวนะคะซานดิเอโกด้วยกัน แล้วใบสุดท้ายนะคะจากหลุยส์วิตตองนะคะ นั่นก็คือนะคะ mini pochette ใบนี้นั่นเองค่ะ ใบนี้นะคะก็เพิ่งได้มาตอนคริสต์มาสนะ เป็น Christmas Animation Collection นะคะจากหลุยส์วิตตองนะคะ ซึ่งก็เป็น หมีนะคะ Polar Bear สกีนะคะ มันมีความน่ารักนะคะ แล้วมันก็ใช้ง่ายมากๆนะคะ บางทีถ้าเกิดว่าไปไหนโดยที่ไม่ได้ออกไปแบบ นานมากหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแพมก็จะใช้แค่กระเป๋าใบเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ถือไปมันก็สะพายโซ่แบบนี้หรือว่าคล้องมือนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าแพมนะคะก็เอาใส่ ของนะคะ แล้วก็ใส่ในกระเป๋าใบใหญ่อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ชอบค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะสำหรับใบนี้นะคะ และแบรนด์ถัดไปนะคะ นั่นก็คือ Chanel นั่นเองนะคะ ซึ่งแพมก็ไม่ได้มีเยอะเลยนะคะ Chanel จริงๆมี 2 ใบเท่านั้นนะคะ ใบแรกนะคะนั่นก็คือนะคะ Chanel Classic นะคะ Flap นะคะในไซส์ Jumbo นะคะ หรือว่า 12 นิ้วนั่นเองนะคะ หนังจะเป็นหนังคาเวียร์โอฮาร์ดแวร์นะคะ ก็คลาสสิกเนาะตามสไตล์ Chanel นะคะ กระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋านะคะ ใบแรกนะคะที่คุณสามีซื้อให้นะคะ ก็คือเป็นกระเป๋า Chanel ใบแรกของแพมแล้วก็เป็นกระเป๋าที่คุณสามีซื้อให้เป็นใบแรกด้วยนะจำไม่ได้ว่าเนื่องในโอกาสอะไรนะคะ แต่ประมาณปี 2012 หรือ 2013 นะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้ก็คือถ้าพูดถึง Chanel เนาะเพื่อนๆก็คงจะทราบนะคะว่ามีความคลาสสิกอยู่ในตัวนะคะ โดยเฉพาะกระเป๋า Chanel รุ่นนี้แพมก็คิดว่าเพื่อนๆคงจะทราบนะคะ ว่าสำหรับกระเป๋าคลาสสิก Chanel แล้วเนี่ยเป็นกระเป๋าที่ถือว่าเป็นกระเป๋าที่ investment นะคะ อีกแบรนด์หนึ่งอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนที่แพมซื้อนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 5,500 เหรียญ USD นะคะ ตอนนี้นะคะ ราคาปัจจุบันนะคะได้ปรับขึ้นมานะคะอยู่ที่ 6,200 เหรียญ USD นะคะ ก่อนภาษีนะคะ ซึ่งราคานะคะก็ขึ้นทุกปีนะคะ เพราะฉะนั้นใบนี้นะคะก็เป็นที่ทราบกันนะคะว่าเป็นใบที่สาวๆนักลงทุนนะคะ นิยมมีไว้ในครอบครองนะคะ Chanel นะคะ อีกใบหนึ่งของแพมนะคะ นั่นก็คือใบนี้ค่ะ ใบนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นคลาสสิกสไตล์เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือ Chanel Classic นะคะ ในไซส์มินินะคะ Rectangular 8 นิ้วนั่นเองค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยจัมโบ้ก็จะดูใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับ 12 นิ้วนะคะ และอันนี้ 8 นิ้วนะคะ ในระหว่างกลางมันก็จะมีไซส์ ML นะคะ อยู่ที่ 10 นิ้วนะคะ แล้วก็ไซส์ small นะคะที่อาจจะ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังมีอยู่ในตลาดนะคะ นั่นคือ 9 นิ้วนะคะ ก่อนจะมาถึงรุ่นนี้นะคะ mini rectangular ที่ 8 นิ้วนะคะ กระเป๋าใบนี้นะคะเป็นหนังคาเวียร์นะคะอะไหล่นะคะจะเป็น champagne gold นะคะ ก็คือเป็นทองนะคะ แต่ว่ามีออกเป็นแชมเปญแชมเปญนิดนึงก็คือไม่ออก gold ไม่ออกแบบว่าทองจัดจ้านะคะ ซึ่งก็เป็น combination นะคะที่สวยมากนะคะ แล้วก็ลายนะคะของเขาจะเป็นลายเชฟลอนนะใบนี้นะคะก็มีน้ำหนักเบานะใช้ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียว ชอบมากๆนะคะ แล้วก็หายากมากๆเลยสำหรับมินิไซส์8ใบนี้นะคะ ก็เลยนะคะได้มาอยู่ในคอลเลกชันนะคะของแพมอีกใบหนึ่งค่ะ และกระเป๋านะคะในแบรนด์ถัดไปนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ La Bella นะคะซึ่งเป็นแบรนด์นะคะที่ราคานะคะไม่ได้แพงมากนะคะและเข้าถึงง่ายนะคะแบรนด์ La Bella สวีเดนแบรนด์นี้นะคะ เป็นแบรนด์ที่เจ้าของนะคะเป็นคนไทยนะคะ ที่อาศัยอยู่ที่ประเทศสวีเดนนะคะเขานะคะได้ส่งมาให้แพม2ใบนะคะซึ่งแพมคิดว่านะคะมันเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างนะคะใช้ง่ายนะคะในทุกๆโอกาสนะคะ แล้วก็เรียบหรูนะคะ หนังก็มีความนิ่มนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ซึ่งแพมก็ได้มานะคะ2ใบนะคะ ใบแรกนะคะก็คือใบนี้นะคะ จริงๆมันมากับสาย คล้องด้วยนะคะ แต่ว่าแพมถอดสายคล้องออกนะคะ แพมใช้ถือแบบอย่างนี้นะคะ แพมก็ไม่แน่ใจว่าสายมันอยู่ไหนนะคะ ก็เลยไม่ได้เอามาโชว์กัน แต่ว่าสามารถถือได้แบบ top handle แบบนี้นะคะ แล้วก็ cross body ด้วยนะคะสำหรับใบนี้ก็อย่างที่เห็นว่ามันเป็นสีดำนะคะ แล้วก็หนังเนี่ยมีความนิ่มมากนะคะ แล้วจุค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับใบนี้นะคะสำหรับอีกใบหนึ่งนะคะของแบรนด์ La Bella Sweden เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือใบนี้นะคะ สีมันจะแบบแหววมาก แพมนะคะชอบสีในกระเป๋าใบนี้มากนะคะ ก็คือเป็นสีคล้ายๆกับสีชมพูเนาะอย่างที่เห็น ลายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็น shape สามเหลี่ยมแบบนี้ตัดกับ Gold Hardware นะคะ ใบนี้ก็มีความหวานนะการเป็นอีกใบหนึ่งที่ใช้ง่ายเหมือนกันนะคะสำหรับ 2 ใบนี้นะคะ ในแบรนด์ La Bella นะคะ ซึ่งก็ขอบคุณนะคะที่ส่งมาให้แพมได้ลองใช้นะคะ ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าใช้ง่ายนะคะ แล้วก็สามารถใช้สลับนะคะกับพวก high-end ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ด้วยคุณภาพของเขาการตัดเย็บก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ และแบรนด์ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าที่แพมเขาเรียกว่ายังไง มีแค่แบรนด์ละใบเท่านั้นนะคะ ตอนนี้อยู่ในคอลเลกชันของแพมนะคะ ใบแรกนะคะ นั่นก็คือใบนี้นั่นเองนะ valentino นะคะ Lock Stunt Glam Lock ในไซส์ small ค่ะสำหรับสีนะคะก็จะเป็นสีที่เขาเรียกว่าสีนูดนะคะ หรือว่าสี powder นั่นคือชื่อสีนะคะที่เขาเรียกกันนะคะ มากับ เป็น champagne gold นะคะ hardware ซึ่งไซส์ฮิตเนี่ยแพมก็คิดว่าน่าจะเป็นไซส์ small นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือไซส์ medium 10 นิ้วนะคะสำหรับไซส์ small เนี่ยคือ 8 นิ้วนะคะ แพมเนี่ยชอบกระเป๋าใบนี้มานานมากนะคะ แต่ว่าตอนนั้นก็คือยังไม่ได้ซื้อสักทีนะคะ ปล่อยเวลามันเนิ่นนานมากนะคะ จนบอกว่าตัดสินใจซื้อนะคะ ซึ่งก็ไม่นานเท่าไหร่สำหรับใบนี้นะคะ แล้วก็มีความชอบจริงๆ เพราะว่าแพมเนี่ยเป็นคนที่ชอบคล้ายๆกับชอบสีนูดอยู่แล้วนะคะ แล้วแพมเนี่ยก็มีรองเท้านะคะ เข้าคู่กันนะคะ สีเดียวกันนะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวในขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะ ท้องใกล้คลอดเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้กระเป๋าใบเล็กๆ สักเท่าไหร่ กระเป๋าใบนี้สามารถนะคะ นอกจากถือเป็น cross body ได้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถถอดสายตัวนี้นะคะ สามารถถือเป็นคลัสนะคะ เก๋ๆได้อีกด้วยนะคะ ก็เป็นใบค่อนข้างโปรดอีกเหมือนกันนะคะ ถึงแม้มันจะมีขนาดแบบเล็กไปนิดนึงนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ แต่ก็ชอบมากๆเลยนะคะสำหรับ valentino ใบนี้ค่ะ และกระเป๋านะคะในแบรนด์ถัดไปนะคะ นั่นก็คือใบนี้นั่นเองค่ะ ใบนี้นะคะก็คือ Saint Laurent นะคะ Sunset Bag นะคะในไซส์ medium นะคะ ซึ่งเป็นกระเป๋าที่แพมเนี่ยเห็นครั้งแรกคือบอกว่าชอบตั้งแต่แรกเห็นเลยนะคะ จริงๆเนี่ยแพมตั้งใจไปซื้อแบบที่คลาสสิกนะคะ ทั่วๆไปนะคะ อย่างที่เดี๋ยวแพมจะขึ้นรูปชื่อรูปให้ดูนะคะแพมจำชื่อไม่ได้นะคะแพมคิดว่าน่าจะเป็นเคสนะคะ ในคลาสสิกทั่วๆไปเนาะแต่ว่าด้วยความที่พอแพมเข้าไปลองนะคะ ในรุ่นนั้นนะคะ จริงๆ รุ่นนั้นก็สวยนะ แต่พอไปเจอใบนี้นะคะ แพมก็ตัดสินใจนะคะกลับบ้านกับใบนี้นะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะ อย่างที่บอกไปชื่อรุ่นนะคะ คือ Sunset นะคะ ในไซส์ medium นะคะ เป็นกระเป๋าที่เป็นลายนะคะจระเข้นะคะ emboss crocodile นะคะ คือมันไม่ใช่หนังจระเข้จริงๆนะคะ แต่ว่าเหมือนเขาปริ้นลายนะคะจระเข้นะคะ บนกระเป๋า และฮาร์ดแวร์ก็เป็นสีเงิน โดยส่วนใหญ่เนี่ยแพมจะไม่ค่อยมีกระเป๋านะคะ ที่เป็นฮาร์ดแวร์สีเงินสักเท่าไหร่นักนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีทองนะคะ แพมก็เลยนะคะชอบใบนี้นะคะ แล้วแพมว่ามันเข้ากันมากๆกับสีเทานะคะ กระเป๋าใบนี้ก็ต้องถือว่าเป็นกระเป๋านะคะ ที่เป็นลูกรักของแพมอีกใบหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่ามันสามารถนะคะถือในแบบกลางวันนะคะ แบบ casual ได้นะคะ แล้วก็สามารถนะคะเอาไปถือแบบว่าเป็นดินเนอร์นะคะ เพราะว่าด้วยรูปลักษณ์ของมันเนี่ยมันสามารถแบบว่าดูดีนะคะ เป็นกระเป๋าที่แบบว่าเอาไปกลางคืนได้อีกเช่นเดียวกันนะ ใบถัดไปนะคะ นั่นก็คือใบนี้นั่นเองนะคะ ใบนี้นะคะคือ Balenciaga นะคะ Mini City ก็เป็นกระเป๋าใบมินินะคะ อย่างที่ชื่อของเขาบอกนะสีนะคะจะเป็นสี metallic นะคะ สีเทานะคะ กระเป๋าใบนี้ก็ <laughs> ได้มานะคะในราคาที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะแพมซื้อมาจาก Outlet นะคะ ซึ่ง Outlet เนี่ยก็เป็นสถานที่ที่เขาเอาสินค้านะคะ มาขายในราคาที่ถูกกว่านะคะ ในราคาตลาดทั่วๆไปนะคะ ซึ่งเป็นของแท้แล้วก็เป็นของแบรนด์ Balenciaga เหมือนกันนะคะ ซึ่งใบนี้เนี่ย เป็นใบที่แพมเห็นแล้วแพมก็เฮ้ยเออสวยน่ารักอีกแล้วนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นว่ามันเป็นไซส์เล็กอีกแล้ว แล้วตอนนั้นที่ซื้อคือยังไม่ได้ตั้งครรภ์นะคะ แต่ตอนนี้นะคะก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นสไตล์ของมันเนี่ยมันคล้ายๆกับสไตล์ลุยๆนะคะ เป็นสไตล์ที่แบบว่าเหมาะกับ casual นะคะ เพราะโดยปกติเนี่ยแพมก็จะใส่เสื้อยืดกางเกงยีนนะคะ หรือว่าเสื้อสเวตเตอร์กางเกงยีนนะคะ เป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยใบนี้นี่คือเป็นใบที่แบบว่าหยิบง่ายใช้ง่ายนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะชอบมากนะคะ แล้วก็มันก็ตัดกับอะไหล่สีเงินนะคะ จะมีหมุดนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ เป็นสีเงินเยอะแยะมากมาย คือมันก็ให้สไตล์แบบว่า sport sport casual นะคะ แล้วก็สามารถนะคะถือ cross body ได้มีสาย cross body แบบนี้นะคะ เป็นใบโปรดอีกเหมือนกันนะคะ ใบนี้เขาทำมาในไซส์ที่ใหญ่ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบกระเป๋าในสไตล์ที่แบบ sport sport ลุยๆนิดนึงนะ แล้วก็ให้ความรู้สึกแบบชิคๆนะคะแพมแนะนำว่าใบนี้เนี่ยนะคะ เป็นใบที่สามารถจับต้องได้นะคะ แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แรงมากด้วยค่ะ กระเป๋าใบถัดมานะคะ นั่นก็คือนะคะ Givenchy นะคะ Antigona นะคะ ในไซส์ medium นะคะ สีดำนะคะ เป็นหนัง smooth นะถ้าเพื่อนๆนะคะ เคยได้ดูรีวิวกระเป๋าใบนี้ของแพมนะคะ ก็น่าจะพอทราบแหละว่าแพมเนี่ยชอบกระเป๋าใบนี้มากๆ ล่าสุดนี้ก็มีเพื่อนๆถามแพมมานะคะ ว่าใบนี้เฮ้ยอินยังอินอยู่ไหมเอาไปหรือยังนะคะ แพมก็กล้าพูดได้เต็มปากเลยสำหรับแบรนด์ Givenchy นะคะAntigona Bag เนี่ยนะคะ เป็นกระเป๋าคลาสสิกของแบรนด์ไปแล้วนะคะ มีน้ำหนักนิดนึงนะคะสำหรับใบนี้นะคะ แต่ก็ถ้ารวมกับสไตล์แล้วนะคะ สามารถที่จะถือได้แบบว่าหลากหลายโอกาสนะคะ แล้วก็หลากหลายรูปแบบนะคะ ก็ถือว่าเป็นใบที่ยัง ที่ชอบมากนะคะ และคิดว่าคงจะไม่ขายไปไหนนะคะ อยู่ในคอลเลกชันของแพมตลอดไปนะคะ และอีกใบหนึ่งนะคะที่มีโอกาสได้ใช้บ่อยในช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือใบนี้นั่นเองค่ะ ใบนี้นะคะเป็น Prada นะคะไนลอนนะคะ ซึ่งก็เป็น Prada ใบเดียวของแพมเหมือนกันนะคะ เป็น วัตถุดิบนะคะเป็นไนลอนนะคะ แล้วก็จะมีน้ำหนักเบามากๆนะคะ แพมคิดว่าก็คล้ายๆกับ Longchamp เนาะแต่ว่าแพมไม่ได้มี Longchamp นะคะ แต่สำหรับใบนี้เนี่ยแพมซื้อมานานมากแล้วจำไม่ได้ว่าปีอะไรนะคะ ซึ่งซื้อมาตอนนั้นเนี่ยใช้ครั้งแรกเลยคือใช้ทริปไปญี่ปุ่นนะคะ แบบมันมี cross body ด้วยนะคะ แบบนี้บอกเลยว่ามันสะดวกสบายมากคือเป็นกระเป๋าที่จุค่อนข้างเยอะและน้ำหนักเบานะคะ ซึ่งเหมาะกับการเดินทางมากคล้ายๆกับ Neverfull ของ Louis Vuitton นะคะ ใบแรกที่แพมโชว์ไปนะคะ ซึ่งมันก็เป็น2ใบนะคะสำหรับที่ตอนนี้ที่แพมใช้เป็นแบบ mommy bag อยู่นะคะ เวลาไปไหนแล้วสีของมันก็คือเป็นสีแบบโทนน้ำตาล โทนทอง มันก็สามารถที่จะ match กับเสื้อผ้านะคะ ที่ใส่ได้ ในหลากหลายโอกาสเลยนะคะสำหรับ casual ทั่วๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นใบนี้เนี่ยก็เป็นอีกใบหนึ่งนะคะ ที่แพมถือบ่อยๆนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะ ในภารกิจของคุณแม่ค่ะ และก็มาถึงนะคะกระเป๋าแบรนด์สุดท้ายนะคะ ที่แพมจะเอามาโชว์กับเพื่อนๆในวันนี้นะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Hermes นั่นเองค่ะ ซึ่งในแบรนด์ Hermes เนี่ยแพมก็มีด้วยกัน 3 ใบด้วยกันนะคะ เริ่มกันที่ใบแรกนะคะ นั่นก็คือ Garden Party นะคะในไซส์ 30 ใบนี้นั่นเองค่ะ ก็สีนะคะก็เป็นสีแดงอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ แต่เป็นสีแดงที่แบบว่าคล้ายๆกับแดงไม่ได้แปรนมากนะคะ เป็นสีแดงที่สวยเลยทีเดียวสำหรับแพมนะคะ น้ำหนักของกระเป๋าใบนี้นะคะ มีน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็ใช้ได้ง่ายมากนะ ซึ่งแพมนะคะก็ดีใจมากนะคะที่ตัดสินใจซื้อกระเป๋าใบนี้มานะคะ แพมได้กระเป๋าใบนี้มาจากลาสเวกัสนะคะก็คือตอนนั้นไปเดินที่ไปเที่ยวนะคะที่ลาสเวกัสนะคะ รู้สึกว่า Hermes ที่ลาสเวกัสเนี่ยจะมีอยู่ 3 store ตอนนี้นะคะ แล้วก็ store ที่ 4 เนี่ยกำลังสร้างใหม่นะคะ ใหญ่อลังการมากนะคะ ซึ่งยังไม่เปิดให้บริการนะคะ แต่ว่าแพมก็ไปเดินดูหลาย ๆ โรงแรมหลาย ๆ store นะคะ จนไปเจอนะคะ สีนี้นะคะ แพมไม่ได้มัน แพมจำชื่อสีโดยตรงไม่ได้นะคะ เพราะว่า Hermes เนี่ยเขาจะมีแบบว่าชื่อสีที่ออกมาทุกๆปีเนาะแปลกนะคะทุกๆปีนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงเดี๋ยวแพมจะใส่ซับไตเติลให้ละกันนะคะ ว่ามันชื่อสีอะไรนะคะ แต่ว่าเป็นสีแดงที่ตอนที่เห็นเนี่ยโดนใจมากนะคะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ ซื้อกระเป๋าใบนี้มานะคะ ถ้าเทียบกับกระเป๋าใบอื่นๆของ Hermes ในแบรนด์ Hermes เนี่ยก็คงต้องยอมรับว่าราคามันไม่ได้สูงมากนะคะ ถ้าเทียบกับใบอื่น แต่ว่าถ้าเทียบกับแบรนด์ high-end อื่นๆเนี่ยก็ถือว่าราคาค่อนข้างจะพอสมควรเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของกระเป๋าเรียกว่าใช้ง่าย เพราะว่าอันนี้คือแพมสตัฟไว้นะคะ ใส่อะไรข้างในไว้นะคะ ก็คือไซส์เนี่ยคือไซส์ 30 แล้วก็ถามว่าใช้ง่ายไหมแพมบอกได้เลยว่าใช้ง่ายนะคะสำหรับใบนี้นะคะ มีน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็จุของได้เยอะมากนะคะ จริงๆใบนี้นะคะเป็นใบโปรดของสามีของแพมนะคะ เขาจะพูดตลอดเวลาว่าในบรรดากระเป๋า Hermes ที่แพมมีนะคะเขาชอบใบนี้มากที่สุดเขาบอกว่าแพมได้ใช้ประโยชน์กับมันมากที่สุดนะคะถ้าเทียบกับใบอื่นๆที่แพมมีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใบนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าใช้ง่ายถือง่ายนะคะราคานะคะสำหรับแบรนด์นี้นะคะต้องเปรียบเทียบกับแบรนด์เนี่ยก็ไม่ได้แรงมากด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจนะแพมก็แนะนำนะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะถือว่า Garden Party เนี่ยเป็นใบที่ใช้ง่ายจริงๆค่ะสำหรับกระเป๋าแบรนด์นี้ค่ะใบถัดมานะคะก็เป็นกระเป๋านะคะที่แพมเพิ่งทำรีวิวไปล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะคะซึ่งก็คือนะคะ Hermes Constance ในไซส์ 24 นะคะชื่อสีนะคะก็คือสี Rose Extreme ค่ะกับ Palladium Hardware นะคะแพมเพิ่งทำวิดีโอรีวิวนะคะสดๆร้อนๆไปเลยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ชมนะไปชมกันได้ในช anel ของแพมนะคะรับรองว่าจะชอบกระเป๋าใบนี้เหมือนแพมนะคะสีสันนะคะอย่างที่เห็นก็ออกคล้ายๆกับชมพูแป๊ดๆนะคะแล้วก็มีความเป็นชมพูเหลือบแดงนะคะซึ่งสวยมากนะคะหนังเป็นหนัง Epsom นะคะซึ่งมีความคงทนนะคะแล้วก็เหมาะนะคะกับการใช้งานแบบแพมนะคะซึ่งถามว่าชอบกระเป๋าใบนี้มากไหมชอบมากๆเลยนะคะยังไม่มีโอกาสได้ใช้กระเป๋าใบนี้เลยเพราะว่าหลังจากได้มาก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็อยู่บ้านเพราะได้มาในช่วงคริสต์มาสนะคะแพมซื้อให้กับตัวเองเป็นของขวัญคริสต์มาสให้กับตัวเองเป็นกระเป๋าใบใหม่ล่าสุดนะคะใบโปรดนะคะใบสุดท้ายของปี 2018 นะคะที่แพมได้มานะคะก็มีความสวยงามนะคะแล้วก็คิดว่าถ้าเพื่อนๆนะคะอินกับ Hermes ก็คงจะชอบกระเป๋าใบนี้เช่นเดียวกันนะคะและใบสุดท้ายนะคะสำหรับ การเปิดกรุกระเป๋าของแพมในวันนี้นะคะนั่นก็คือนะคะ Hermes Birkin ในไซส์ 35 นั่นเองค่ะใบนี้นะคะก็คงจะได้เห็นกันแบบแบมๆในวิดีโอของแพมบ่อยๆแล้วแหละใบนี้ก็เป็นสีดำนะคะในหนัง Ardennes นะคะแล้วก็ buckle นะคะเป็นสีทองนะคะกระเป๋าใบนี้เวลาที่แพมเดินทางในประเทศนะคะหมายถึงว่าเดินทางภายในประเทศเนี่ยแพมจะใช้กระเป๋าใบนี้ค่อนข้างบ่อยนะคะเพราะว่ามันจุค่อนข้างเยอะก็ใช้ได้ค่อนข้างที่จะง่ายเพราะว่ามันเป็นสีดำเนาะแต่ก็ต้องบอกไว้นิดนึงว่ากระเป๋าใบนี้เพราะว่ามันเป็นไซส์ 35 เนาะมันก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างหนักเยอะมากนะคะถ้าเพื่อนๆตัวเล็กเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะคิดว่าเอ้ยไซส์ 35 จะไม่เหมาะกับตัวเองนะคะโดยเฉพาะหนังตัวนี้คือหนัง Ardennes เนี่ยเป็นหนังที่เขาไม่ผลิตแล้วนะคะเลิกผลิตไปในปี 2003 หรือว่า 2004 นะคะซึ่งก็เป็นปีประมาณของกระเป๋าใบนี้นะคะกระเป๋า Hermes ก็เป็นกระเป๋าที่คุ้มค่ากับการลงทุนเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะตัดสินใจที่จะแบบซื้อกระเป๋าสักใบหนึ่งก็คงจะพอทราบกันว่า Hermes เนี่ยกระเป๋าเนี่ยราคาขึ้นตลอดเวลานะคะก็ถือว่าเป็นกระเป๋าในฝันของสาวๆนะคะซึ่งกระเป๋าเนี่ยมันก็ช่วยส่งการแต่งกายของเราให้ดูดีขึ้นจริงๆนะคะสำหรับแบรนด์นี้นะคะและนี่นะคะก็คือนะคะทั้งหมดนะคะ16 ใบนะคะที่แพมเอามาเปิดกรุกับเพื่อนๆนะคะในปีนี้นะคะจริงๆแพมก็มีกระเป๋าที่อยู่ใน wish list ของแพมใบใหม่ๆที่อยากได้นะคะในปี 2019 นะคะแต่เดี๋ยวจะมาทำกระเป๋าที่เป็น wish list 2019 กันนะคะแล้วก็มาดูกันว่าเผื่อเพื่อนๆนะคะอาจจะโดนใจแพมในรุ่นไหนนะคะแต่ว่าอย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่แรกนะคะว่า กระเป๋าทั้ง 16 ใบนี้นะคะ กว่าแพมจะได้มาเนี่ย <laughs> ค่อนข้างที่จะบอกใช้เวลานานนะคะ ในการเก็บเงิน ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใบไหนนะคะ เพื่อนๆชอบเป็นพิเศษ หรือว่าอยู่ในดวงใจของเพื่อนๆนะคะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ แพมรอฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆอยู่นะสำหรับวันนี้นะคะ แพมก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีค่ะ